อันยอนยองครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับแอดก้องนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ กับ การผสมนี่เองนะครับ ระบบ Synthesis ของเรา อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ ผมมี เอสกับงอคงเยอะมากนะครับ ผมก็เลยทำรอไว้แล้ว ผมทำไว้ตั้งแต่ สองสาม วันก่อนนะ แบบว่ากะว่าเปิดมาปุ๊บนะครับ ต้นเดือนนะครับ งอคงกับเอสครับ รวมร่างกัน ตอนนั้นน้องลินนะ คือตอนนี้ผมอยากได้หลินตัวเดียว เพราะว่า งอคงนะครับ สี่สิบ แล้วครับ เอสครับ สี่สิบ แล้วครับ แถมยังเหลืออีก ก็เท่าที่เห็นเนี่ยแหละครับ เป็นกระตากเลยนะฮะ ก็ได้มายังไงนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยครับ เปิดการ์ดผสมการ์ดไปเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้มาจากตอนที่ผมเปิดหาลิโป้ เปิดหา แทโออะไรพวกนี้นะฮะ เปิดหาหลินเนี่ย แต่ว่าดัน ลิงกับเอสเนี่ยมาเต็มไปหมดนะครับ เหลือเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยเดี๋ยวเนี่ยแหละ เอามาย่อยผสมมันทุกเดือนนะ ผมว่ามันต้องได้หลินบ้างแหละนะ เดือนที่แล้วครับ กลับไปดูได้นะครับ ผมลงไว้นะครับ สมการครับ เอสบวกกับเอสครับ ออกมาเป็นลิโป้นะฮะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปลี่ยนสมการใหม่ น้องเอสกับน้องลิง เราจะได้หลินหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค ว่าแล้วไปผสมก่อนนะครับ ชึบชึบอ่านี่นะครับสำหรับทุกคนที่ไม่เคยผสมนะ ก็เข้ามาที่ระบบ Synthesis นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับเลือก การ์ดนะครับ เนี่ยครับสี่จักรพรรดินะครับ ก่อนที่จะ เข้ามาหน้านี้นะครับ ไปปลดล็อกช่องของตัวละครก่อนด้วยนะ เออไอกุญแจล็อกอะของตัวจักรพรรดิที่เราจะผสมนะครับ แล้วก็ระวังนะครับ อย่าไปเอาตัวที่เรา limit break หรือว่าตัวที่เราเจาะรูใส่ของแล้วนะครับ มาผสมนะ เดี๋ยวซวยนะ ก็ระวังระวังกันนิดนึงนะครับ โอเค เข้ามาหน้านี้ก็กดไปครับ อ่าน้องเอสจึ๊บ อ่า ชึบ อ่า แล้วก็ลุย แอน เอาละครับ ก่อนที่เราจะเปิดครับ ผมว่า มันต้องมี sound ประกอบสักนิดไหม ผมอยากให้มันดูอลังการนะ ว่าผมจะกำลังจะได้หลินเนี่ย มันต้องมีเพลงเปิดตัวต้อนรับน้องเขาซะหน่อย ว่าแล้วก็ ซื้อเพลงมา One two three go. What the fuck?
ผมขอทำใจแป๊บนึงนะ สมการเอ็ดพวกลิง แม่งมาอีกแล้ว ไอ้ลิงบ้า นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน อ้า มาอีกทำไม กูมีเยอะแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก็ทำสี่สิบมันอีกตัวซะเลย โอ้โคตรเศร้าครับ ชีวิตมันเศร้าครับ สายซวยก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทำไมคนอื่นเขาผสมกันได้เลี้ยง
Come, grovel beneath me.
ทำไม เพื่อนๆครับก็มันก็เปลืองเหมือนกันนะ แบบต้องมานั่งทำหกดาวนะครับ สองตัวนะครับ ผสมมาได้ตัวเดียวนะ ใช้อีกสามสิบโทปาร์ตก็คิดดีๆด้วยกันครับ ว่า อย่าคิดว่านะเออของเหลือแบบผมเนี่ย คิดว่ามันผสมมาเดี๋ยวจะได้ตัวที่อยากได้ก็ เออ ผมนี่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เอาเป็นว่า ผมขอ เอาไงดี ปิดคลิปเลยไหม <laughs> ปิดช่อง <laughs> เพิ่งเปิดมาสองอาทิตย์นะ เอาเป็นว่า ยังไงเดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่กับแอดก้องนะครับ แล้วก็ถ้ามี ความสนุกหรือความชิบหายของผมเนี่ย มาให้ผู้ชมดูอีกเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ